มันนกอะไรอ่ะ ตอนแรกคิดว่าลูกนก ได้ยินเสียงปุ้ง แล้วล่วงกันอยู่ตรงนั้นทั้งคู่ ไม่หือไม่อือเลย นับ8ก็ไม่ฟื้น พักเดียวบินได้แล้ว มันคือนกอะไร เดี๋ยวสักพักให้แข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อย พอดีแมวมันเยอะ ดีนะที่คว้าทันก่อนแมว แข็งแรงแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวสักพักค่อยปล่อย นกอะไรคารู้บ้างเนี่ย
จริงๆมันก็น่ารักน่าเลี้ยงนะถ้าเป็นลูกนก แต่นั่นแหละมันไม่เป็นอิสระ
ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติดีกว่า เลี้ยงไปก็บาปกรรมเปล่าๆ
เริ่มหายมึนแล้ว เริ่มปีกล้าแล้ว นั่นเฝ้าบนเฝ้าล่างเลย
บินเก่งแล้ว น่าจะเป็นนกโตแล้วบินมาชนอะไรสักอย่าง นู่น บนอีกตัวหนึ่งนั่น เดี๋ยวไปปล่อยแล้ว นั่น แข็งแรงแล้วเนี่ยบินได้แล้ว นกป่าแหละไม่ใช่นกเลี้ยงแต่มากันเป็นคู่ ไม่รู้บินมาอีท่าไหน ชนอะไรล่ะ นกอะไรเนาะไม่เคยเห็นเหนื่อยแล้ว มา เดี๋ยวทำการปล่อย นกมันโตแล้วสงสัยจะบิน มาแล้ว ชน เอา นะ เอาไปที่นู่นรูออก จิกเจ็บนี่ ออกไป ไปแล้วหนึ่ง เหลือเราแมวก็ตามมาแล้ว เราบินไหวไหมเราจะโดน นับ20เลยเราอ่ะ ฮัลโหล ปล่อยไปตามธรรมชาติ